สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวตุ๋ยพารวยเช่นเคยค่ะ ก่อนอื่นสาวตุ๋ยก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ทุกไลค์ทุกแชร์เนาะทุกการติดตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ท่านเก่าหรือท่านใหม่นะคะ ที่แวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจกับทางช่องแอดกราบขอบพระคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวเรามาสรุปนะคะ แนว ลาวสตาร์ลาว วี ไอ พี และลาวสตาร์ วี ไอ พี ของวันที่ สิบสาม กันนะคะ สิบสาม เนาะอันนี้เลขสามเนาะเพื่อนๆจะ แอดเขียนผิดเนาะ นะคะ เลขที่ออกนะคะลาวสตาร์เนาะเลขที่ออก ศูนย์หกหนึ่ง นะคะ ศูนย์หกหนึ่ง เข้าที่เด่นหนึ่งเนาะเพื่อนๆจ้า ส่วนตัวเจาะนะคะ ตัวเจาะมีแค่ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า แล้ว หนึ่ง หก ทำไมต้องข้ามไปด้วยล่ะเพื่อนๆเนาะ นะคะ หลุดไปเนาะแอดก็กราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ อันนี้หลุดไปเด้อขอโทษด้วยนะคะ ส่วนล่าง สี่สอง นะคะ ล่าง สี่สอง ตัวเด่นตัววิ่งตัวรูดไม่มานะคะ ส่วน สี่สอง ก็มีแค่ สี่หนึ่ง และ สี่เจ็ด เพื่อนๆจ๋าน่าเสียดายจังเลย แล้วก็ สี่ห้าห้าสี่ ดูสิ ทำได้เนาะเพื่อนๆจ๋าหลุดไปนะแอดก็กราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะคะ ส่วนลาว วี ไอ พี จ้าสองห้าหนึ่งนะคะ เข้าที่เด่นห้าเนาะ วิ่งรูดห้านะคะ ส่วนห้าหนึ่งเข้าที่ห้าหนึ่งตัวเน้นตรงๆนะคะ ที่ชุดเด่นเนาะก็ยินดีกับพี่ๆเพื่อนๆที่หยิบยกคู่ห้าหนึ่งเข้าไปเป็นแนวทางนะคะ ส่วนล่างนะคะห้าสองดูซิห้าหนึ่งห้าสองมาด้วยกันเนาะเพื่อนๆจ๋า เข้าที่เด่นห้าอีกรอบนะคะ แล้วก็วิ่งรูดห้าจ้า นะคะ ส่วนตัวเจาะหลุดไปนะคะ เพื่อนๆจ๋าตัวเจาะหลุดไปนะก็เฉพาะเด่นห้านะคะ ส่วนลาวสตาร์ วี พี เนาะศูนย์สองหกนะคะศูนย์สองหกเนาะ อันนี้น่าจะหลุดไปนะคะ เพื่อนๆจ๋าหลุดเนาะ ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ส่วนล่างศูนย์เจ็ดนะคะ เข้าที่เด่นเจ็ดเด้อเพื่อนๆจ๋าเข้าที่เด่นเจ็ดนะคะ วิ่งรูดเจ็ดเนาะ ส่วนตัวเจาะนะคะ ไม่มาเนาะเพื่อนๆจ๋าก็ หลุดนะคะ สรุปเมื่อวานเข้าเฉพาะห้าหนึ่งตัวเจาะเนาะเพื่อนๆจ๋าแอดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ แต่ถ้าใครใช้ตัวเด่นแล้วก็ตัววิ่งตัวรูดนะคะ ก็น่าจะได้รางวัลอยู่เนาะเพื่อนๆจ๋านะคะ ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังจ้า ชอบค่อยตามนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมแนวทางนะคะ แนวทางของวันที่ สิบสี่ กันนะคะสามลาวเนาะลาวสตาร์ลาว วี พี และลาวสตาร์ วี พี จ้า ตัวเด่นแอดก็ให้ไปสี่ตัวเด่นด้วยกันนะคะ มีเด่นหนึ่ง เด่นสองนะคะ เด่นเจ็ดและ หกจ้า ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังค่ะ ส่วนตัววิ่งตัวรูดเนาะแอดฟันไปที่แปดและหกนะคะ ชุดเด่นจ้า ไปให้ หกคู่เด่นด้วยกันนะคะ หกห้า เจ็ดศูนย์ชอบเจ็ดศูนย์อีกแล้ว จะมาไหมเนี่ยศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์เนี่ย แปดหนึ่งนะ อ่า สองหกนะคะ หก สาม หกเก้าจากสูตรการคำนวณนะคะมันก็มีตัวเลขนะคะตัวเก่าที่มันออกมาแล้วเมื่อวานนี้เนาะแอดก็ไม่รู้มันจะมาอีกไหมนะคะมีด้วยกันสามรอบเนาะเพื่อนๆจ๋า ก็ถ้าชอบก็ตามนะคะ เราไม่รู้เขาจะมาตัวไหนเนาะบางครั้งก็มาติดต่อกันเลยนะคะ ชุดกันเนาะมีแปด เจ็ดนะคะผิดพลาดประการใดแอดก็กราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ สาม สี่ เก้า หนึ่ง สาม แปดเนาะ แอดก็กราบขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่เข้ามาให้ กำลังใจทางช่องนะคะ ที่มาติดตามและ คอมเมนต์นะคะและก็ กดไลค์ให้กับทางช่องของเราเนาะแอดก็ขอบคุณทุกๆทุกๆกำลังใจจ้า ก็ ตัวเน้นนะคะตัวเน้นที่แอดชื่นชอบเนาะแอดชอบนะคะ หกห้าค่ะวันนี้ เจ็ดศูนย์ชอบอีกแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าชอบเจ็ดศูนย์เนาะไม่รู้จะมาไม่มานะคะชอบใจชอบนะคะ แปดหนึ่งเนาะ อ่าหกสามนะคะ ส่วนชุดกันจ้าชุดกันแอดยังเป็นหวัดยังไม่หายเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าชุดกันมีแปดเจ็ดนะคะที่ชอบนะ สามสี่ก็ชอบนะคะสามสี่ และก็เก้าหนึ่งก็มักคือกันเด้อเพื่อนๆจ๋าเก้าหนึ่งก็ชอบนะคะอย่าลืมไปกลับนะคะ ไปกลับเนาะ หกและเก้า ตัวเดียวกันนะคะถ้าแอดเจาะที่หกแล้วนะคะแอดจะไม่เอาเก้าอีกรอบนะคะนี่เหมือนกับตัวนี้นะคะสองหกนะคะสองหก สองเก้านะคะกลับหัวหกให้เป็นเก้าแล้วกันเนาะเพื่อนๆจ๋าถ้าตามหกก็ต้องมีเก้าห้อยตามห้อยตามด้วยนะคะเพราะเราก็ไม่รู้เขาจะมาตัวไหนเนาะมันเป็นตัวเดียวกันนะคะเพื่อนๆจ๋า ก็ก่อนจากการแอดก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะคะ หยิบยกนะคะตัวเลขที่จะออกรางวัลนะคะไปใช้เป็นแนวทางเนาะ ส่วนมากนะคะแอดก็จะเน้นที่ตัวเด่นเนาะอยากให้เพื่อนๆ หยิบตัวเด่นนะคะไปวิ่งไปรูดนะคะเราจะได้ อ่า โชคดีเนาะเพื่อนๆจ๋าวิ่งรูดมันจะง่ายกว่าเนาะเพื่อนๆเนาะ แอดจะอาจจะเจาะหลุดไปนะคะ ส่วนมากก็มันก็ให้น้อยคู่เนาะเพื่อนๆจ๋าถ้าน้อยคู่มันก็มีโอกาสเสี่ยงเนาะเพื่อนๆจ๋าก็เน้นที่ตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นเอาไปวิ่งได้เด้อเพื่อนๆจ๋าเนาะชอบตัวเด่นไหนในแต่ละรอบก็หยิบไปวิ่งนะคะ หรือจะวิ่งทั้งหมดเลยก็ได้เนาะเพื่อนๆจ๋านะคะ ได้รางวัลแน่นอนแหละถ้าถ้าใช้วิ่งนะคะ ส่วนตัวเจาะแอดอาจจะเจาะหลุดไปบ้างนะคะเพื่อนๆจ๋าเนาะ อ่าสุดท้ายแล้วก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีแล้วกันเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปจ้า ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าจ้า โชคดีทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ